อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นายน้อยหน่วยใหม่แล้วพี่น้องเออมาโป๊เป้โป๊เป้ อ่า มาใช้เล่นกันอ่าให้พี่น้องได้เข้าเข้าใจว่าเราเล่นตั้งแต่ลุงเพื่อชีวิตเพื่อสังคมใจครับนายต้องรู้ครับลองลงหน่อยอ่าไม่ต้องย้ำ อ่าวันนี้มีเล่นลามึงมาบันกูเจ้าเจ้าไอ้หน่อยวันนี้เนี่ยวันนี้เรื่องว่าตำรวจดันไปบุกบ้าน อ่าไป ตรวจสอบ อ่าแล้วหา บ้านเมียเบี้ยแป้งกับแม่เสียแป้งว่าต้องกับในคลิปบางไม้อ่ะอ่าก็ไปคนบ้านแม่เสียแป้งอ่ะนะอ่าเข้าหลาชุดมากี้ กูว่าแล้วว่าโบนี้มันต้องวังอยู่แล้วมึงจะมาให้หน่อยอ่า รังมันเป็นปลื้มมันว่ามึงคิดแล่ถ้าถ้าเธอจับเรือแป้งได้ ค่าตัวเป็นล้านบางทีนะเห็นไหม ทีนี้บางทีอาจจะคนเนาะเนี่ยมองเห็นว่า จับคนรายได้แล้วทีนี้เขาก็สบายใจเข้าใจไหม ทีนี้จึงเขาว่าปัญญานะยงจงนะเช่งว่าเจ้าว่าเจ้าชวน วิสามัญเลยอ่าเห็นไหม โอ้มันเลย คนเราไม่ว่าว่าถ้าต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ก็แกต้องพูดง่ายๆว่าแกก็อ่าก็ต้องจับตายอยู่เร็วจ้าเข้าใจไหมอ่ะ มันเนี่ยครับ ผมหน่อยครับบอกตรงๆหาเรื่องนี้อ่าถ้าว่าน้องแป้งเราผีแป้งเราไม่เก็บมอบตัวนะแล้วจะทำให้สังคมมันอ่าอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆแล้วทีนี้พอเจ้าหน้าที่มันก็มามักปีเจ็ดมาเยื่อยๆไปอย่างเออ โอ้มันแหละตอนนี้เขากำลังตำลาอยู่เข้าใจไหม ไม่ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเขาต้องการจะผู้ร้ายมึงใช่ไหมผู้ร้ายโชชมตรงไหนเขาก็มามั่วตรงนั้นใช่ไหมอ่าเมื่อเสียแป้งไม่ว่าเป็นเขาก็ต้องดำเนินคดีเขาต้องจับอยู่เล่มเข้าใจไหมไอ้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 ปรับ ไม่ไงหนุ่ยเออ ไอ้จ้องเออกูยังเก่งกูจะเอาไอ้เบาไอ้มาอยู่ย่อยกูปวดเดียวจอกใจเลยค่ะเดียวเลยก้าวจ่องยังปืนรองเออนะแจ้งให้เบามันยังยังเลยก้าวว่าโอ้ยังเน่งว่าจ่องนู้ อย่าอย่าเออเจอนะแจ้งว่าเขามาเลยพูดว่าด้านนี้วันนี้อ่าเจ้าหน้าที่ไปคนบ้านเมียเสียแป้งบ้านแม่แป้งนู่นเหี่ยวเหี่ยวป้ายกขึ้นมาทันทีเลยโอ้ยมันเลย นี่แหละว่าก้าวออกมาแล้วนะฮะอ่าอ่าตามทนายเดโชบอกมาว่าเสียแป้งนี่ พิกาดีไม่ใช่ถึงอ่า แบบว่าถึงขั้นตายสิหรือว่าไม่ใช่คดีถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่ใช่ถึงถึงขั้นติดร่างสูงสุดอ่าหรือว่าติดรอดชีวิตไม่ใช่ แต่ว่าเสียแป้งกันซึ่งว่าตอนนี้ออกมาเผยแพร่คลิปดีแล้วแหละ ที่ปัดพิงให้คนอื่นได้เข้าสั้นไอ้สังคมได้รู้ว่าที่รวมกระบวนการนี่ไอ้เสียแป้งรวมกระบวนการกับเขาที่ผู้วางแป้งนั้นไม่ใช่แต่เสียแป้งมันเนี่ยแกเรื่องโจ้นะแกว่าใจง่ายว่าใจง่ายว่าไอ้แป้งอย่างน้อยๆก็มันมีความดีความชอบอยู่บ้างนะ ของชาวบ้านเขารู้ว่ามันมันคนเก่งอะนะมันใจคนใจกว้างใจถึงใจไม่แคบอ่าเห็นไหมมันได้จำเป็นพอนายโจมาก้นปึกเจ้าว่าปัวเจ็บแป้งมานี่เดียวจะเวอมาช่วยก็ประกันตัวสักเดียวที่มันไปทันทีเลยเห็นไหมหรือผู้ชายมาทีนี้นี่มาแรงวกแวกวกแวกยาวพี่น้องครับ อ่าแรงวกแวกวกแวกว่าว่าเออปันปื้อปื้อกันอย่าอย่าอ่าจับเจ็บแป้งแค่คนเดียวเราแป้งเยอะใจมากพี่น้องครับ ขณะเดียวกันที่พอมันตายมันไม่ได้ออกมาเลยอ่าเอ็นเดียวคลิปเดียวมัดโจ้มัดที่มัดเก่งอย่างมันแต่ไปนี่ได้นี่ก็จะมาพี่น้องครับโอ้มันเลย เออนี่แป้งเออมึงว่ามึงอยู่ที่ไหนมึงรักษาความปลอดภัยดีนะกูมาเจว่าแจงมึง เพราะว่าตำรวจกำลังไล่ล่ามึงอยู่มึงเข้าใจไหมไอ้แป้ง มึงอยู่แก่เมืองนอกมึงอยู่เมืองไทยมึงอยู่ในกระเด็กกระบอก พ่อแม่มึงมาด้วย มึงเก็บบอกมาเลยว่ามึงอยู่ไหนอ่า ไอ้พ่อแม่มาพี่น้องมึงได้รู้ด้วย แล้วก็ไอ้พ่อแม่มึงติดต่อเรื่องต่างๆ เช่นไอ้ เจ้าหน้าที่เบื้องสูงๆหรือนักข่าวช่องดังๆอ่าหรือทนายคนดีๆเก่งๆอ่า หรือนายกอะไรแล้วแต่ฮะ มึงให้เขาวิ่งเต้นให้เขามาช่วยมึงมาพามึงอุ้มมึงไปเลย เพื่อป้องกันอย่าให้วิโทวิสามัญอย่าให้โทษฆาตตอนมึงจะไม่เป็นมันเนี่ยเอาไปเงือบล่วงหน่อยก็โยว่าอย่าใต้เป้าหน้า นายนายมาเปิดแผลคลิปจีช่องแล้วมึงจะไม่มึงนะเป็นควันใจของประชาชนอย่างน้อยไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทีนี้ถ้ามึงทำคลิปซ้ำแค่นั้นก็ออกมาเลยอ่ะทำคลิปซ้ำเพื่อเผยแพร่ว่าปันนั้นปันนั้นมันเป็นหลักฐานอ้างอิงหมดเลยทีนี้เดี๋ยวเขียนด้วยมือเองเดี๋ยวก็ต้องจัดเอกสารนั้นไปง่ายโบ้จุ้ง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 ไม่รู้ไอ้จุ้งอะไรนะอ่ากว้างไปกับอ่าอ่าจีวะเอออ่า พูดง่ายๆว่าอ่าคนที่เป็นทนายไอ้คือแปลงนะว่าจึงตานายกก็ได้นี่อ่า แต่ว่าเสียงหัวตอนนี้นะ พลตำรวจคนนึงเอ่ยชื่อว่า อ่าถ้ามามอบตัวกับแกนี่แกจะปรองเรื่องความปลอดภัยเลยจะไม่ให้เสียแป้งตายอ่าแน่นอนอ่า แต่เรื่องเรื่องติดร่องติดร่างหน้าตีหนึ่งอ่าได้ประกันอ้วกตัวมาแสดงว่าได้ออกมาเล่งจีแจงให้พี่น้องได้เข้าใจสังคมเข้าใจว่าสาเหตุไรที่แป้งตรงนี้ร่างสาเหตุไรที่ว่าแต่มันมีเรื่องโตเรื่องตนใช่ดีนะแสดงเลยว่าเชื่อแป้งปนคนเดียวอ่ะเอาไม่เอามาหมดเลยเชื่อแป้งเออนะนั่นแหละผมว่านะก็เลี้ยวป้อมตกใจแก่ใจเลยนี่นอนดูเพลงนั่งนั่งแน่แน่พี่น้องเออเบาตกใจแก่ใจเลยอ่ะมันคนเป็นหัวใจฉันอยู่แล้วนี่นะก็ว่าคนหัวใจฉันพอมันพูดคลิปปั๊บก็เข้าเวงานทีว่าไม่กี่วินาทีมากี้นี้เมื่อกี้เขาอ่า ผู้ผู้ผู้เจ้าหน้าที่ไปค้นบ้านเสียแป้งแล้วไปบ้านไม่เสียแป้งแล้วอันดีใจเสียแป้งอยู่แบบป๋องป๋องเลยนะจริงๆนะไม่แน่ไม่ตรงก็ว่าว่าว่าเสียแป้งก็ว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เข้าใจว่า ป้องกันตัวได้เป็นอะไรอ่ะ ป้องถึงป้องถึงว่ามันโตใช่ไหมนี่กูกูอย่างเดียวไอ้เบอร์ที่เสียแป้งมันเท่มึงจะให้พี่น้องครับ ไอ้แป้งนี่บางทีอาจจะโง่ถ้าฆ่าตัดตนก็ได้โตก็ไอ้เล่พี่น้องครับ แล้วตึงถึงว่า คนนึงอ่ะ ผู้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังวงการเสียแป้ง ให้ตัวแล้วเม่นตัวแล้วเรียกว่าไม่รู้ไปอยู่ไหนหรือว่าเรื่องเข้าออกว่าไปอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวมึงอ่ะกันกล้ากล้าเสียแป้งนี่จอยเนี่ยเออว่ายังหรือว่าตัวเองคัดร่างกันก็จะไม่ที่วันนี้ไปต่างประเทศอ่ะหรือว่าอยู่เมืองนอกกันหรือยังไปอยู่เขตต้นปั๊มอ่ะเห็นไหมก็เสียแป้งอ่ะสุดก็เสียแป้งเล่นความจริงใช่ไหมไอ้คนเดินพิว่าเสียแป้งยาวขนาดวิ่งจำรวจอย่างได้ประกันเลยอ้าวแม่งเด็กแต่ว่าพอเสียแป้งจำเจ้านี้มากันเป็นพันเป็นคนเลยไม่รวยเลยสังคมนั่นแหละที่เออนักก้าวมาปล่อยดูแลไรบันนี้นะนี่ตอนนั้นอาจารย์ได้จ้าผมผมจบเลยผมรับตื้อเลยคนคนนี้นะครับอ่าแกมาเล่นว่าเสียแป้งนี่อ่าอ่าโดนใส่รายอย่างแน่นอนเลยอ่าพูดง่ายๆแกไม่ใช่เข้าก้าใช่ไหมแกเล่นความคิดเอ็นคิดโจงแกเพราะแกก็เรียนกฎหมายอย่างน้อยเป็นนายฐานะอ่ะเห็นไหม มันนั่นเลยพี่น้องครับคือมันคิดเละที่เออ มันเลยพี่น้องครับอ่าเมื่อเจ้าว่าโยยังยังว่ากระบวนการยังยุติธรรมยังไม่ก่อนกว่าจับไอ้โมจีหวานเรียกไปเงยได้ แล้วมาชอบชวนไหมเรียกไปว่าไม่ยอมตายโยโอ้มันเลยมันอยู่กับตายไม่อยู่กับตายเลยยังไงให้พวกเรามันเจ้าให้สังคมก็รู้มั่งว่าคนมั่งมึงตายอยู่แบบเออหนึ่งเก้า บงเก้า ตกใจมันคือเมื่อเราคนนี้ฮะ กูนึกว่าก็ไปยิงกับแป้งเล็กกู ไอ้บ่าวว่ามันกี่เก้าน้ำตะกี้อ่าต้องแก้มาพารูปดังสันติอ่ะ จัดว่ารอยเบาลาวมันกี่กระตกเก็บปลื้อกล้วยเป็นตัวยิง ไม่จะมันตื้อไอ้แป้งไม่ต้องเออแต่ว่ามาเลยก้าวว่าเหมือนถ้าไม่รักความเป็นธรรมอยากให้เปิดเผยสังคมได้รู้ว่าเรื่องไอ้ไรที่จะไปคนเดียวบอกถ้าว่าไอ้แป้งนายเอ้ยก็ร้องนะอย่าจะยิงมันเอ็นดูมันมันลูกก็อ่อนก็ใช่ไหมอ่ะเออ ที่ก็อย่าเชื่อแป้งเชื่อแป้งแล้วก็ตั้งเชื่อเองเออพี่น้องเออที่เจ้าหน้าที่คนยิงเออมาบ่เรื่องเร็วอ่าอ่าแกบอกมาเออปันโตอ่าอ่าปันจันตำรวจโตยังมาเลี้ยงว่าว่าแกเคยพบอ่าคือว่าได้รู้จักกับแป้งแป้งเป็นคนนิสัยที่ดีมากๆเลยก็น่ายังฝากปืนมาให้เยอะแกว่าแบบนั้นเลยอ่านี่นี่เห็นไหมอ่า เกดว่าท่านไหนปั้นมาเลี้ยงอ่าเมื่อคลิปว่าชื่อที่ผมต้องไปเรียนแต่ผู้ชมไงแต่ผู้ชมหนังเรียนโอ้แต่วันนี้มันแปลกเด้ไอ้ไอ้หนุ่ย อยู่อยู่เข้ามาโบ้ฮะ ก็มาคนบ้านเสียแป้งเมียเสียแป้งแม่เสียแป้งนี่ โอ้ยไม่รู้ก็มีแม่คนกันไหมนะบนนี้นะอ่ารู้มาจากเรื่องงานให้ลาไม่รู้หรือว่าโบ้ตำรวจจริงๆหรือตำรวจปลอมเราไม่รู้ใช่ไหมจะว่าเราตกใจมันเลวหรือว่าไอ้โบ้ที่มีกลุ่มอิทธิพลอ่านี่เรายังสงสัยอยู่กันเนี่ยอ่าแต่ถ้าเป็นตำรวจดีอ่าแสดงว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าอย่างน้อยก็เราตำรวจดีว่าเป็นโจรดีว่าเป็นผู้ร้ายอ่าไม่ใช่ใจว่ากลัวที่ว่าทำอะไรกลัวที่แป้งแล้วอ่าปนันผมเข้าเข้าจะว่าปนันใช่ไหมต้องว่ามันมันเนี่ยเนี่ยจึงเราว่าปันปืนปืนนะพยายาม อ่าช่วยสังคมช่วยจุดจ้านว่าแป้งเอออ่าทางการไล่คนเขามาเล่นนักวิชาการช่วงช่วงปีระดับอาจารย์ไหนความมั่งคนนั้นคนนี้ว่าเอามาหมอบตัวดีว่าดีว่าปูปีปูปียอบอยู่แต่ชวนแล้วจึงกายอีกอย่างหนึ่งไปก็มอบตัวกับคนที่ว่าอ่าเชื่อถือได้ว่าหวังใจได้แต่ถ้าเจ็บแป้งเยอะๆปะเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่จับไม่ได้ไม่ปื้อเลยถ้าว่ามึงโชควิชามันด้วยปืนกระบอกที่ว่าไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันเกลียดมึงอยู่ล่ะแล้วมึงไม่ใจเปล่าเออหรือว่าผู้ใดที่มึงเอ้ยน้ำเอ้ยจื้ออ่าที่มึงเล่าให้เจ้าหน้าที่ให้พี่น้องชาวบ้านเมืองสั่งตัวประเทศกว้างนะทีนี้ถึงกาพอข้าไปกับอู้เขาเขาเจ้าเองว่าเขากากีข้าเมื่อเชื่อไปเขามาแล้วเขากลัวไม่ความปล่อยไว้กลัวสองด้านเหล่าด้านหนึ่งกลัวโจยิงด้านที่สองเราว่าไม่นี่ก็ต้องปล่อยกลัวรีบยิงแต่ด้านที่ว่าน่ากลัวเปือนกลัวว่าหาด้วยแปลงโจ้อ่าโบตัดตอนเด็กก่อนโบโจ้ตัดตอนเด็กก่อนมึงอ่ะ อยู่เฉยๆเลยพอในลาวแล้วคนที่ว่าตัวไปนั่นคนนั้นที่เข้ามันออกกันคนที่ว่าวงการไปกันโอ้ยนี่เฉยอาจารย์จริงอ่ามามาเล่นตามกฎหมายเลยที่เออเห็นว่าไปอยู่เมืองน้องเออเข้ามันโง่นี่ก็ใจโยนะอ่านี่ก็จุบเล่นตำเก้าพี่น้องครับเอ อนักนักนักเป็นเมืองเรา ถ้าอยู่ไปปันนี้นัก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 ลาวพี่น้องครับ พี่น้องครับเมื่อกองรายการของอ่านั่งจองของ SOMSAK Channel อย่าลืมช่วยกดติดตามกันนะพี่น้องเออนะครับพี่น้องครับ ไอ้ คือเป็นลมกู เฮียว่ากันเก้าไปปนูเลยต้องเออไอ้ไอ้หน่วยกูว่าไอ้แป้งนี่นะว่าคงจะรถเร็วกูเองปนนั้นนะกูเล่นไกลๆมันมันไอ้เพียกเลยกูปนนั้นนะ ตอนเรามาเลี้ยงเชียงผมเราจะต้องไรไรยังกูก็ขึ้นใหญ่ๆบ้าจริงต้องอ่ะ เออเรื่องมึงอ่ะกูไอ้ กูกูก็จะไปเรื่องกูกูตกใจไม่รู้คือไม่ออกเลย ไอ้ ว่าโปยกขึ้นมาจ้าปั๊บเปิดจองนู่นเล่ที่ ปล่อยเล่ปั๊บอ่าเชียงว่าเสียแป้งตอนนี้มันอยู่ที่ความปลอดภัยแล้วข่าวมันบอกว่ามันไม่มีปัญหาถ้าอยู่อย่างน้อยๆมันก็ต้องอยู่เมืองนอกจังหวัดปนะอ่าหรืออยู่ประเทศนอกหรืออยู่นอกเมืองนอกเมืองนอกจังหวัดอ่าพอก้าวนึกว่ามาเล่าไปน้องเออเรื่องว่าตอนนี้เป้งเป้งยังอยู่เมืองไทยอยู่เลยอ่ายังว่าอ่าตอนนี้กำลังคิดที่มอบตัวแต่ว่าต้องตรงอ่าเอกสารให้กับ อ่าฐานเขาก่อนบางครูเขาก่อนไว้ช่วยเล่ช่วยกันอ่าบอกเออดีตามเข้ามาลาวอ่าเข้ามาเล่งเล่ว่าวันนี้ลาวว่าไอ้ เออดีตามนี้เข้ามาว่าวันนี้เสียแป้ง ตอนนี้ต้องได้ว่าหน้าว่าไปอยู่ประเทศนอกแล้วอ่าและบางคนก็เรียกว่าอยู่ในไทยอ่าบางทีอยู่ในห้องในงับในภูเขา อ่าอันนั้นก็บอกไม่โตไปน้องครับแต่ในในการเดียวข้ามาโอ้เลยว่าเฮ้อตำรวจข้าไปก่อนหรือบ้านอ่าไปเล่อ่าว่าตรงกับคลิปที่ว่าวิดีโอที่ต้องใส่มาจึงมึงง่าย ตรงกับคลิปที่ว่าตรงแบบมึงง่ายเออมากว่าว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปอ่ะก่อนบ้านมีเรื่องแป้งอ่าก็ไม่เรื่องแป้งอ่าพี่น้องครับ นี่อย่าว่านะอาจารย์นายคนโน้มาเรียกวันก่อนนะนักก้าวละ จึงกาเกเร่งเร็วว่าเชื่อแป้งเนี่ยยังมีอ่าปุงง่ายเจ้าว่าห้ามอบตัวอย่างจู้กะดีกายังมีมีทางคนต่างก็ไปได้ ดูแต่ว่าทหารนู้นก็เรียกว่าเลวเออตำรวจนู้นก็เรียกว่าเลวว่าตาเคยเห็นแป้งนะว่าแป้งอันนี้ใช่ดีเออแล้วแกเคยว่าแกแป้งเคยเอาปืนมาไม่เข้านะอ่าอ่า อ่าปันโตตำรวจโตลาเรื่องว่าอ่า ผู้ที่ว่าเอ็นว่าเสียแป้งเป็นนักเลงอ่าเหลือตึงกาว่าเสียแป้งนี่อ่าอ่าทุกอ่า ลังอ่าคนไงว่าเปื่อนต้มนี่เปื่อนลอกเปื่อนลวงไอ้เปื่อนแกบอกแบบนี้ใช่ไหมแกหมายเลขตรงๆเลยอ่าอันนั้นเป็นตำรวจวิรศักดิ์นะครับนะอ่า ที่วันก่อนเลย อ่าเป็นพ่อบออยู่อ่าทีนี้ถึงกาแกออกเรื่องปนันเลียถึงพี่น้องการู้เลียวันปลื้มวันปลื้มใช่ไหมถึงหนักเข้ากับพี่น้องครับฮะเรื่องเรื่องนี้แสดงว่าต้องกระจายไอ้ไอ้ไอ้จ่ายเองเลยอ่าเปิดเผยก็ได้อ่า ไม่ต้องลำเลียงใกล้เลยถ้าวันนี้ไปพิษก็ว่าไปทำพิษอ่าเสียเสียเสียแป้งโต้ว่าไปทำโต้ แต่ไอ้โบตีว่าโบโจนโบตีว่ากระเทียบแป้งอ่ะบางคนเรียกว่านี่ไปเร็วบางคนอยู่เมืองไทยเลยแสดงว่าครูคลาสเสียแป้งว่าครูคลาสกฎหมายอ่ะอ่าพอรู้กฎหมายออกมาวันนี้เขาไอ้อ่าสอบไว้อ่าเรื่องคดีคุณว่าขึ้นมาไว้อ่าเออนี่มันติดเรื่องนี้อย่างประกันได้เลยนะเออจริงนะเนี่ยนักข่าวเรื่องเร็วว่า อ่าเจ้าว่าเจ้าแป้งนะ มอบตัว มีมีอ่าพูดง่ายว่ามีกันในในความอ่า อ่ายื่นมือเข้าไปช่วยว่าเพื่อให้ความปลอดภัย การดูแล อ่าอ่าเป็นอย่างดีอ่าเป็นผู้เป็นกันนะเองนะเรียกว่าแป้งเนี่ยช่วยทำคลิปกี่ชาติมากันเลยที่เจ้าว่ายังมีชีวิตอยู่นะ เพื่อแปลให้สังคมให้เราได้อยู่กันว่ามีเรื่องอะไรจริงบอกให้หมดเพื่อว่าแป้งทุกข้าตัดตอนนึงก็จะไม่ ตอนนี้ชาวบ้านก็หมดอยู่มันเร็วมาแป้งคนปื้อคนใจโจ้ใจจริงนั่นก็รู้เร็วแต่ว่าถ้าว่าข้าตัดตอนคือเจ้าวิชามันได้ปะเนี่ย ชาวบ้านไม่ได้อยู่เลยทีนี้ปีมาที่ไปเหตุเกิดเป็นปื้อนะอ่าทีนี้ช่างคมเรากำลังมุ่งตาจับจ้องมองดู เล่เจ้าหน้าที่กันเล่เชื่อแป้งกันเล่ปักหัวเชื่อแป้งกันอ่าเล่เจ้าหน้าที่ที่ว่าทำเรื่องไม่ดีเราก็เสียแป้งกันไม่ใช่ว่าเล่เสียแป้งนะแต่ได้ว่าพี่ปลาเล่ชาวบ้านหุยใจโอ่งเลย โจมาบัดจี้มั่งไหมเจ้ารออ่า อย่ามุ่งหวังแต่คนคนเดียวเลยคนอื่นนะเรามุ่งหวังกันเลยที่เออทำเป็นปื้อมาหรือมาหรืออย่าชื่อกายเชื่อเชื่อเดียวกันนะคนรองนะอ่ะ ทุกวันเป็นเวลาเราบันเดประเทศเรานะ คนไม่เหมือนกับง่วงหมาบ้งไหวนะอ่ะเชื่อมากั้งเดี๋ยวพวกจะไม่อยู่เยอะแต่พวกแกอยู่อย่างไม่ใจไก่จังนะอยู่เป็นปื้อนะ เออไม่รู้เป็นปื้อโบที่หัวดังๆเลยเรามันจันทร์ที่ที่ยังได้ไปกันเลยเออเลย เออแต่ทำเลยเลยมันจะดีกว่าดูเลยเรียบร้อยเลย กินอยู่กับบายบาย เป็นคนใกล้ไปเทศเรา ที่อันนี้เด็กบ้านนกหกหน้านี่พี่น้องครับ แต่ถึงกามันออกมายอมรับเลวพนันประเป็นที่ อ่าอย่าถึงตามลาถึงกันเจวิตล่วงก็โรงนะพี่น้องครับ เป็นกระโดดแย่ที่เป็นกันเลยเป็นกับให้เจ้าหน้าที่กัน อย่างที่เราก็รักครับ คนนี้ที่ทำความดีเอ้ประเทศชาติสังคมที่สิ่งที่ดีๆเราจะนำซื้อได้ซื้อสั้นแล้ว ยินเรื่อง แสดงเอ้ยน้ำเอ้ยจื้อให้เพื่อนเห็นว่าตำรวจที่นี่ก็มี เออฉันว่ามันตำรวจ ก็จะดอ พอพอวันก่อนก็ จะตำรวจเวรใจเด่นนะวันก่อนนะ แล้วถึงกาเป็นตำรวจวีรศักดิ์นะตำรวจวีรศักดิ์ แกว่าแกบุคคลดีถึงเราเลยเอ้ยน้ำอยู่วะ นี่แหละว่านายชวนออกมาเล่งแล้วพี่น้องครับ ว่าแกเป็นห่วงว่าเสียแป้งเราไม่มอบตัวกลัวว่าวิสามัญหรือว่าจับตายหรือว่าทุกตอน อ่าซึ่งแกยืนเล่ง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 แล้วซึ่งว่ามีข้าวนึงนะครับนะอ่าอันได้ไปห้าคลิปที่ว่าไอ้ตัวบ้าวันนั้นคลิปลงติ๊กต็อกได้มาทำข้าวเราได้ฟังเราได้มาเล่งเจ้าเจ้าโตโตกันมันแทบมาอย่างไรอ่าแต่นี่ทั้งเดียวให้เบ้าลงอ่าอ่าหน้าตาอ่าของลุงชวนเบ้าชวนเราอ่าที่ว่าเล่งไอ้เสียไปก็หมดตัวนะคือว่าแกว่าถ้าว่าหมดตัวกับตำรวจคนนึงนะแต่ว่ามีความปลอดภัยจริงนะ พูดง่ายว่ากับแม่เรียกแป้งคือเป็นคนบ้านเดียวกันอ่าคนบ้านพี่บ้านน้องเดียวกันอ่าเพราะว่ามันใจได้แต่คนอื่นไม่ได้วางใจได้ได้แล้วอ่าจังคมเราก็อยู่พี่น้องครับ มันเนี่ยเอ้ยเชื่อได้ปื้อแม่ก็หลุปูก็ปอปอก็หลุไม่รู้อะไรหมดเหลียวไปเมืองเรา บางคนเนี่ยแต่งงานไม่ไม่มาจากไหนอยู่มันก้าวแล้วโลมเลยมาจ้องจ้อง แต่งงานไม่ไม่วันเละแล้ว จังว่าเมียงเมียดูในห้องจึงก็เริ่มมีปาเตี้ยนังโกเกกงเก้งจังงานแล้วยังว่าอ่าจนวันที่ว่าแต่งงานนะจึงที่นี่เจ้าเป้ามาอยู่เล่งปืนกับเจ้าเบ้าเจ้าเบ้าก็ยังไม่ผมไปเจ้าเจ้าแต่เลยนะเร่งไปเร่งมาหน้างอนตอนใจรู้กันเก่งก้างเจ้าบ้านก็เล่งว่าเก้ามาว่า หน้าตาไม่บงบกว่าความปองไปสักเลยเจนี่เรื่องว่าเก้าไปปืนมาตั้งยิงป้อง อ่าเจ้าเมีย ป้อง อย่าโตปีรองเมียป้องล่ะโตไม่ยายเดี๋ยวจึงพยายามฆ่าตัวเองให้ตายกันนั่นคือเลย เอาปืนใส่อย่างป้าเรื่องว่า ป้องปุ่มจักปุ๊บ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  อ่าเจ้าว่าป้าไป จวด จี้จ้าเตียงอกเตียงไม่จันเลยอ่ารังชอบมาเรียงไว้หมดเลยนี่เรื่องไม่ออกเลยครับวันนี้ครับพี่น้องครับเห็นไหม นี่คือความกดดันของมันเรานะเอออันนี้เสียแป้งบางทีฮะแต่ว่าถ้าไม่มีมันมันฆ่าตัวเองตัวเองก็ได้นะบอกบุโรมันวิบมันมาเข็ดมันมาใช่ไหมไปเนื้อกับจุดไก่ไม่ช่วยได้ไม่ไม่ได้ มาอันนี้เคยเคยช่วยไม่ได้เคยเคยช่วยได้ไม่ได้ทั้งปีเมียคนทำลามันทั้งเป้พูดไงเจ้าหน้าที่ลามัน ถึงไอ้โบที่ดูบุงกันกับมันที่สั่งมันได้ทำงานแบบนั้นที่หลวงก็หวังเป็นเป็นโจนั่น การตอนนี้บางทีก็จะคิดถ้าตอนมั้งมึงบือโรไปละซึ่งมันก็กี่กลาดเลยออกมาบอกตัวนี้บือได้อะ นายเจ้าหน้าที่คนไหนที่ว่ารับผิดชอบได้บ้างครับ ออกมารับเรียกแป้งที่จริงเออเรียกแป้งเอาเมื่อไหร่แป้งก็มึงอยู่ไหนมึงทำคลิปจ้างออกมาเลยอ่ะบอกตั้งคนไม่รู้ว่ากูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนั้นนะแล้วกูทำคลิปเล่าให้หมดเลยซึ่งห้าทางนายไอ้การหรือนายเจ้าหน้าที่ได้บยัดได้ใช่ไหมไปรับตัวจนตัวอ่าแล้วก็ไปลงกรุงเทพเลยไปงานนายกอ่า เพื่อร้องความความยุติธรรมเพื่อสังคมเพื่อชีวิตของตนเองและเพื่อ ครอบครัวตัวเองเพื่อตัวเองและเพื่อเพื่อนพ้อง อ่าแต่เพื่อนพ้องที่ไม่ดีไม่มึงไม่ต้องมันเลย อ่าซึ่งนายมันต้องเอาเทียบไปมาเป็นประกันไป เป็นพยานประกันได้นี่ว่าไก่ลงกี่ไม่กี่คน พอพ่อเออพ่อตำรวจก็เรื่องแล้ววะ ต้องจับเนี่ยมันเป็นเรื่องก็ต้องจับอ่าทีนี้ถึงโบ้ที่ว่าที่ว่าโบ้ที่ว่าก้าวด้วยได้บ้างเลยวะแปลงหน้าสมควรมาต้องจับตรงนี้คือว่าอย่างพูดเพราะว่าดีไม่ไม่ติดจับดีอ่าแต่ด้วยอะไรบางคนว่าเออตายแล้วก็ดีดีดีว่างเป็นโจรพี่ๆได้ขนาดไหนแต่บางคนว่าที่แปลงคนดีกูก็กูฟังเลยแหลงบ่ไม่ต้องเลยมันกันนี่ต้องเราคือไม่ได้เรื่องจริงเลยไหมซึ่งเราตั้งเข้าเรื่องนี้ก็จะไม่เป็นน้องครับอ่าอันนี้เนี่ยเชื่อว่ากันเรานะ อ่าจอปว่าเชื่อว่าอ่า อ่านายเปิ้ลคนนึงก็มาว่าเจ้ามาว่าออกมาแกก็ได้เพื่อความปลอดภัยแกว่า แกรับรองว่าไม่ให้เป็นให้ตายเด็ดขาดอ่าครับนายปนคนคนนึงนะซึ่งนายชวนกายกายเล้งลุงชวนปอชวนโรจะอยู่จังหวัดจังอ่ะอ่าแกบอกว่าลูกแป้งโอ้โอ้มามอบตัวที่เจิดนะแล้วแกว่ามาผลจำมาผลเออันนี้ที่ว่า ผลยัดได้เพราะว่าเป็นคนที่ว่าบ้านพี่บ้านน้องกับแม่เป็นเป็นเพื่อนบ้านกันอ่าพอได้หวังที่กันได้ เด็กกูว่ามันนี่ละว่ากูว่าไม่ทันได้มอบตัวกูว่ากลัวข้าแต่ตอนนี้มาว่าเลย เจ้งก็เราเข้าหาตัวเลยเรียกเงินนำนี่เร็วไม่รู้ใครอ่ะเข้ามันก็ อ่าปรุงว่าเรื่องว่าปิดหน้าปิดตาไปบ้ง ข้าวมันออกว่าเรื่องว่าไม่อยู่เลยบางทีอาจจะอยู่ไปประเทศนอกก็เลย อีนี่ไม่รู้มันนี่กฎหมายหรือว่ามันนี่ความเป็นกับตัวเองหรือว่ากลัวเสียแปลงอ่ะ เอ็นว่าเสียแปลงออกมาเลยถึงตัวใจตัวเองนึกว่ากูอยู่บ้านเฉยเลยก็เลยไม่เองไม่บายกันเลยก็เลยอ๋อ คนต้องปิดไอ้ไม้มันขี้กลาดเหมือนกันเลยพี่น้องเอ็นจับตาเลยมันเนี่ยไม่ว่ากูไม่ฮะเมื่อจำปิดเลยมันดอมวัวใจยังจึกจึกนึกทุกวันนี้เขาจะมากับ มันจนนี่ไปลักก้อยก้อยนี่ใช่ไหมมานั่งกินเดี๋ยวว่าพออึกปั๊บนึกปั๊บที่อึกปั๊บ เนี่ยแกว่าว่าว่ามันไม่มันก็เคยมันมันงงไอ้เยอะมัน ไม่อยากงงไอ้มันงงไอ้ก็ไม่เอาก็ไม่เอาไม่เอาไอ้แบบนี้อ่ะ ไม่อยากกันแลกติมเลยไม่เคยตัดเลยมึงก็อีมึงไอ้บ้าดิ เอ้ มึงไอ้ไอ้เล่นกีฬาก็ได้ ไอ้ปุ๊บเนี่ยไอ้เลือกนายเดี๋ยวมาปุ๊บไม่ปล่อยติดอัมปับ เนี่ยมันมุอีเนี่ย ไอ้จริงอะไอ้มา เออก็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 ใจแต่ว่าพี่ลองไม่รู้มึงเล่นไงได้มึงจะไม่กูตายกับมึงตีเหลือมันงมอ่ะ เออนักมึงงัดเด้งไม่ดีเออ บ่มแม่งได้บัดนี้เลยเลยต้องอย่าอัดปากเออเออไม่ใช่เป็นเหมือนน้องแป้งเนี่ยแป้งนายนี่หัวตรงเรื่องไอ้ช่วยจริงมับมา เฮ้ยแป้งเร่งร้อยนะแต่ว่านะพี่น้องครับ โอ้ไม่เร่งลูกผู้เช่นเลยจะนักเร่งเลยมัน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 คลิปนึงก็มันมันมันคนนั้นมันก็มันก็คนนี้มันคนนั้นนั่นปนันนั้นบอกคลิปไปเราโอ้ปนันปนันปนูปนีปเนนปนันนั้นตัวนักก้าวโอ้ปนูปเนปนันปนันปนี้ปนันปนันปนันเดี๋ยวซึ่งกาส่วนจะตีว่าปนูปนี้ปนันปนันไม่รู้ได้คือว่ามัวจอจอจะเกี่ยวไปเร็ว อ่าแต่ว่าเราถ้าว่าไม่นำเรื่องก้าวนี้แล้วเรื่องก้าวนี้เราจะนอนกับนะ อ่าถ้าว่าวันนี้นะจะต้องไปลาพี่น้องเอออ่าโยมพยายามไปคลิปไม่ยาวนะพอจนไม่ยังไม่ยาว วันนี้คลิปนี้แหละจึงช่วยก็ติดตามนะพี่น้องครับ